วันนี้ไปเดินร้านของเก่าอีกแล้วครับไปเจอ rbc สี่หนึ่ง ตัวสีแดงนะครับ สภาพมันก็ ไม่มีคาบูนะครับไม่มีคาบู คาบูไม่มี ไม่รู้ว่าจะติดไหม ดึงแล้วลูกไม่ติดนะครับ ผมลองดึงลูกไม่ติด เอามืออุดตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะดูดอยู่นะ งานจีนนะครับ งานจีน เห็นไหม ดูสภาพ เป็นคัดใหญ่ ทำไมถึงทิ้งนะครับ ดูด้านหน้าด้วยด้านหน้า คัดใหญ่เลย ก็ได้มาในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วล่ะ ถังน้ำมันก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมไม่รู้จะแตกไหม ก็ ที่ตัดสินใจเอาก็เพราะว่ามี คาบูอยู่เหลืออยู่นะครับคาบู เก่าผมก็มีนะ อีกอย่างเครื่องตัวนี้เขาก็ลดราคาให้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยเอา ตัวนี้ สองร้อยป่ะนะครับ ปกติเขาขายสองร้อยกว่านะอันนี้เขาขายให้สองร้อยพร้อมก้านนะครับ ก้านก็มีเห็นไหม แต่ไม่มีใบนะครับไม่มีใบ ก็จะมาลองทำดูว่ามันจะติดไหมนะครับ ถ้าติดก็ สองร้อยก็น่าจะคุ้มแบบถ้าไปชั่งไม่ติดเอาไปชั่งกิโลคืนก็น่าจะได้อยู่ สี่สิบห้าสิบแล้วมั้งสิบขาดทุนร้อยกว่าบาทนี่วะ คิดว่านะ แจ่มเลย เอามืออุดดูนี่ก็ จะออกดีไหม โอ้ดีดีดีครับ รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ดีอยู่นะครับ ดีใช้ได้น่าจะ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ย ตัวได้มาแต่ผมรื้อรื้อคัดรื้ออันนั้นนะรื้ออันนั้นออกนะครับ เพื่อความง่ายต่อการทดสอบนะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยนะ ผมว่าจะเอาของตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบไปในตัวเลย เอาตัวที่มันมีปัญหาเรื่องวูบน้ำมันพ่นออกคาบูนี่แหละ แต่ผมจะรื้อเอาคาบูมันทั้งชุดนะครับ แล้วก็สายน้ำมันอะไรเนี่ยพร้อมด้วย เพื่อเอาไปทดลองนะครับเอาไปทดลองใส่กับตัวแดงนะ เอาไปใส่กับตัวแดงนะครับ ก็ เราไม่ได้ซ่อม ซ่อมขายเราไม่ได้ซ่อม ให้ลูกค้านะครับเราก็เลยจะจะทำทดสอบไปเลย ตอนนี้ผมจะถอดเอาถอดเอาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ผมก็ไม่ใช่ช่างซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่ชอบที่จะ เรียนรู้นะครับผม เรียนรู้ทำไปมั่วๆไปงั้นแหละอันไหนซ่อมได้ บ้างซ่อมไม่ได้บ้างประมาณนั้น สายนี่ผมก็จะ ถอดเอาไปด้วยนะเพราะว่าตัวนี้มันมีไม่มีสายนะครับ ตัวแดงไม่มีสาย เดี๋ยวแรกถอด แต่ว่า ลีดหรือแผ่นผ้าปั๊มผมไม่ไอแผ่นไอ้นั่น แผ่นลิ้นนะครับบาวนะผมไม่ได้เอาไปนะครับ ผมจะเอาไปเฉพาะชุดนี้ แล้วผมก็จะทดสอบดูว่า มันจะพ่นน้ำมันหรืออะไรออกเหมือนไอ้เครื่องนี้ไหมเครื่องนี้ น่าจะลีดสกปรกนะครับตามที่เพื่อนช่างแนะนำมานั่นแหละผมแต่ผมไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ผมเอาแค่ ให้รู้ว่าปัญหามันก็พอแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนช่างที่เข้ามา ให้คำแนะนำแล้วก็คอมเมนต์นะครับผม ก็ ผมก็ไม่มี สิ่งอื่นใดที่จะตอบแทนนะครับมีแต่จัดทำคลิป เพื่อให้เป็นกรณีศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ท่านท่านได้ศึกษาไปด้วยกันกับผมว่าเออถ้าเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ คือผมจะไม่เอาว่า เอาที่มันใช้ได้แล้วมาทำคลิปนะครับคือผมเอาแบบ เอาแบบเกิดปัญหาหน้างานอย่างนี้แหละแล้วก็แก้ไป นะครับ เนี่ยตัวนี้ที่ว่าสตาร์ทมันน้ำมันพ่นออกนะครับ ถ้าเราจับตอนดึงสตาร์ทแล้วน้ำมันจะดูดมือไหมเดี๋ยวผมลองลองกันนะครับ ก็ดูดอยู่ครับเป็นบางที่เป็นลักษณะเหมือนมีแรงดูดอยู่อ่ะ อันนี้ผมก็ เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีชามคัดนะเดี๋ยวผมถอด ถอดชุดชามคัดด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ มีความรู้ด้านเครื่องตัดหญ้านะครับเข้ามาแนะนำผมได้นะครับว่า ตัวนั้นตัวนี้ทำยังไงบ้างนะครับ อย่าเก็บความรู้ไว้คนเดียวเลยครับผมแชร์กันหน่อย ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ เผื่อ พ่อแม่พี่น้องมีปัญหาเจอนะครับก็จะได้มาเจอคลิปผมเวลาเจออาการนี้อ๋อนะครับเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ก็จะจับต้นชนปลายไปนะครับ ในคลิปที่ผมทำมาอย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดนะครับ จนกว่าท่านจะได้ลองแล้วก็หาวิธีแก้ไข เองนะครับ มีเพื่อนเพื่อนเอาเครื่องหนึ่งมาให้ลองนะครับผมก็ยังไม่เป็นเลยนะแต่ว่า เพื่อนเอาเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเพื่อนจะไป เพื่อนจะไปใส่คาบูผ้าปั๊ม เนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันจะติดบ่ติดบ่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ดึงนะเขาบอกเขาทำมาร่วมสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู เนี่ย เพื่อนเขา มีป่ายางป่าอ้อยนั่นแหละครับผมเขาเขาบอกคาบูลูกลอยลูกชักมันกินน้ำมันเห็นเขาว่าในคลิป เพื่อนๆทำเป็นคาบู ผ้าปั๊มมันดีนะครับเขาก็เลยไปไม่รู้หาซื้อ ชุดคาบู เนี่ยเขาไปหาซื้อชุดแปลงชุดอะไรเนี่ย แต่เหมือนจะไม่ตรงรุ่นหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่รู้นะเขาก็ดึงอยู่ ผมก็มาดูเอ้าคาบูตัวนี้มันคาบู สี่จังหวะมันใช้ด้วยกันได้อยู่บ่ผมเคยเห็นแต่เพื่อนๆทำเป็นคาบูสองจังหวะที่มีตัวปรับน้ำมันอยู่ อยู่ตรงนี้รุ่นนี้ไม่เห็นมีตัวปรับมันจะติดอยู่บ่นะแต่ผมก็ยังไม่ได้ดึงดูนะครับเนี่ยเขาเพิ่งเอามาให้ผม วันนี้แหละผมบอกว่าโอ้ผมไม่ค่อยมีเวลาเด้อเขาบอกไม่เป็นไร ขอให้ทำ ขอให้ทำได้ให้ติดหน่อยผมดูทุกคลิปเลยว่างั้นโอ้ขอบคุณมากเลยนี่ เอฟ ซี ตัวยงนะครับเนี่ย เขาไม่รู้เขาไปแปลงไงไม่รู้ เขาก็สายเข้าร้านเศษเหมือนกับผมนี่แหละแต่เขา เขาเอามาทำแล้วเขาทดลองแล้วเขาทำไม่ได้ไม่ติดเขาเลยอยากเอาจะมา ให้ผม นะครับลองทำลองศึกษาดูนะเอาไว้คลิปต่อไปนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวมาเรามาว่ากันถึงคลิปตัวนี้ก่อนเนี่ย นะครับ เอาตัวนั้นเก็บเอาตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เก็บนะครับ ตัวสีว่าเราเราจะมาพูดกันถึงตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงๆเนี่ย อ่ะ เราก็เอา ใส่ชามนะครับ ใส่ชามใส่ชามก่อนมันจะได้ตั้งง่ายดูง่าย ใส่ชามสังเกตชามมันโอ้ยังดีอยู่นะครับสปริงไม่ลาไม่ยืดไม่นั่น ก็ทำทำไปดูข้างในก็ มันยังดูไม่ออกแล้วครับเพราะว่ามันเครื่องเก่าเครื่อง น่าจะนานแล้ว อาจจะตากแดดตากฝนก็เลยดูคราบน้ำมันคราบอะไรไม่ชัด ก็ที่ใส่ชามนี่ก็เพื่อป้องกันนะครับตอนแรกผมเคยทำคลิปว่าไม่ไม่ไม่ใส่ชามนะ แต่ว่าเพื่อนๆบอกโอ้มันอันตรายครับผมเขาบอกเขาเจอมาแล้ว เวลาเครื่องมันติดเองนะเราไม่รู้ว่ารอบ คาบูเขาจูนไว้เร่งไว้อะไรประมาณมันปี้นะครับเขาบอกดีนะไม่ตี ไม่กระเด็นใส่หน้าเขาเขาบอกเขาเลยว่าต่อไปนะเวลาจะ ทดสอบนะครับเครื่องตัดหญ้าไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนี่หา หาคัดนะครับเขาเรียกชามคัดบ่อเรือเรียกอะไร เอาเอามาดูเข้าเรื่องเลยนะครับ เนี่ยดูมันไม่มีก๊อกน้ำมันนะครับแต่ผมเปิดดูแล้ว เปิดดูแล้วถังน้ำฝาน้ำมันมันก็ น่าจะยัง ใช้ได้หรือรั่วหรือไม่แต่ผมเห็นเป็นรอยขาวๆนะไม่รู้ว่ารอยร้าวไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองหยดน้ำมันลงหน่อยนึงกันนะ หรือไม่ แต่ว่า เดี๋ยวยังไม่ก็เดี๋ยว ก็ดูลีด ลักษณะนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่า ปกติลีดมันถอดออกมามันก็น่าจะน็อตไม่มีอ่า ไม่มีแหวนที่แปะมาเขาเอิ้นยังแหวนแหวน แหวนแหวนแปะเนี่ยแหวนแหวนที่แปะเนี่ยไหมครับ นะ นะ มันน่าไม่น่าจะมีแหวนที่แปะรองไว้นะ ไอ้ตัวนี้มันมีแหวนไหมครับ แต่ว่าน่าจะโดน อ่าโดน ทดสอบโดนอะไรมาบ้างแล้วล่ะนะครับ สายสายนี้เดี๋ยวผมเอาดึงมาทางนี้ก่อน ไอ้หัวเทียนนี่ก็ หัวเทียนไม่มีนะครับปลั๊กหัวเทียนเนี่ยขาดเลย จะ ลืมลืมลดกล้อง หัวเทียนขาดเลยเดี๋ยวผมจะจะตัดสายลองดูมีสายไฟไหม ถ้ามีสายไฟก็ เอาสายไฟอ้าวบ่ได้บ่ได้ ไม่มี เนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเอาสายอะไรนะสายเคเบิลหรือเปล่า มาใส่ แล้วผมจะเอาไปใส่ที่หัวเทียนไปด้วย ไม่มีเอ้า ทำไมสายมันอยู่ไหนเนี่ย มีไหม ไม่ใช่ เพื่อนๆใส่สายอะไรมาเนี่ย ตัดใกล้ๆดิ อืม ไม่รู้ว่า สายแบบไหนมาแล้วถอดดูก็ได้ เอ๊ะมันนะ มันเอาไม้ มันเอาไม้รัดไว้เลย เออ ผมมีอยู่นะปลั๊กหัวเทียนเก่าปลั๊กอะไรผมมีอยู่เดี๋ยวผมจะมาต่อ ต่อใส่ตัวนี้แหละ มันจะได้ ยาวขึ้นนะครับ ครีมไปไหนหมด ก็จะแกะ โอ้ก็จะแกะยากหน่อยนึงกาว ไม่ได้ ดึงเลยมันจะขาดไหมเนี่ย อ๋อเนี่ยเนี่ยเจอสายทองแดงแล้ว เจอแล้ว รู้ เพื่อนเอาสาย เคเบิลไปพันใส่สายทองแดงไม่รู้ว่ามันติดไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้งงๆเหมือนกัน ถึงไหมเนี่ยถึงหัวเทียนไหมถึงพอดี อ่ะงั้นก็เอาหาหัวเทียนใส่ไปเลย ก็มีหัวเทียนเก่าอยู่นะ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็มีไฟอยู่นะเคยวัดไว้ไม่เสียนะ ของ เอ็น จี เค ยัง ได้มาจากร้านเศษนั่นแหละ เดี๋ยวจะ ทำบ่วงมันใส่หน่อย แล้วก็รัดมันนะ ก็เสียวแต่มัน มันช็อตมือเท่าไหร่เนาะ อืม ทำเป็นบ่วงหน่อยเนาะ ทำ อันนี้ รัดรัดนี้ก็ได้นะ นะไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขันเขากันเนาะเออ ผมดึงแล้วมีกำลังอัดอยู่นะ กำลังอัดด้วย ล็อกให้แน่นก่อนถ้าล็อกไม่แน่นเดี๋ยวกำลังอัดมันออกทางนั้นเดี๋ยวก็ หลงทางอีกละไปไม่เป็นอีกอ่า อ้าวแทนที่ผมจะลองไฟไม่ได้ลองเลยนะ เอาเอาไหม อันดับแรกนะก่อนจะทำต้องลองไฟกัน ลืมเลย ลืมเลย ลองไฟก่อนถ้ามีไฟก็ ติดแน่นอนละผมมา ติดแต่ว่ามันจะติดจากคาบูหรืออะไรไม่รู้ ดึงดูก่อนนะครับ ดึงดูไหม โอเคมีไฟครับผมมองเห็นกับประกายไฟเยอะ เสียงก็แน่นดี แจ่มเลยนะครับ ก็ อาจจะติดหรือไม่ติดก็ไม่มั่นใจแล้วครับแต่ว่าถ้ากำลังอัดดีอย่างนี้ ผมฟันธงเลยว่า ติดนะครับ คาบูผมก็ถอดมาจากตัวนั้นนะคาบูที่ติดแล้ว เดี๋ยว ผมดูก่อนสาย สายไฟมันจะถอดออกไงนะ สายสวิตช์ดับ มันจะได้นั่น เปิดตัวนี้ จะได้ไล่ดูสายสวิตช์ดับไฟก่อนแล้ว เครื่องมันติดดับไม่ได้อีกยุ่งอีก มันเป็นเครื่องเก่านะครับต้องทำใจ ไม่รู้ว่ามัน จะเป็นด้วยสาเหตุใดที่ เพื่อนเอามาทิ้งกันนะครับหรือได้เครื่องใหม่แล้วก็ไม่รู้ ก็มีส่วนหลายอย่างนะครับ มันทำยังไงก็ไม่ติดไม่ได้แล้วรำคาญขี้เกียจ ทิ้งเลยนะก็มีนะครับ มันก็หลายสาเหตุ โอเคเราจะ ดูสาย เพื่ออาจจะหาสายไฟมาต่อนะครับ เห็นไหม สายถังน้ำมันก็ดูโดยรวมแล้วไม่น่ารั่วนะ ไม่น่ารั่ว สายไปเรือสายเดียว แล้วอีกสายหนึ่งไปไหน สายนี้น่าจะดับเครื่องได้ไหมดับไม่ได้หรือไม่ได้ผมไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวผม ปอกออกก่อนไว้ที่ไว้กี้ลงโครงก่อน แล้วก็เอาไว้ฝั่งนู้นก่อนเพราะว่ามันสั้น ก็จะใส่ตัวนี้ครอบไว้กันเหมือนเดิม ประกอบอันนี้กลับคืนครับ มันดูเหมือนง่ายนะแต่ว่า งานซ่อมเครื่องตัดหญ้ามันก็จุกจิกเหมือนกันครับผม มันก็บางครั้งก็เส้นผมบางภูเขามัน มันเหมือนว่าเอ๊ะแค่นิดเดียวนะจะติดจะดี แต่มันก็ไม่ดี วูบ ไม่เร่งวูบ เร่งดับตัดไปสักพักดับเนาะจุกจิกเหมือนกันนะปัญหา ไม่ดับเครื่องติดดีแต่ตัดแล้วสั่นสะบัด เมื่อยมือก็มีนะหลายสาเหตุนะ เครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้เลยนะครับ เอาคาบูตัวเดิมนี่แหละ ตัวที่ถอดออกจากไอ้ นั้นเลยใส่ไปเลยมันมีประเก็นด้วยไหม คือไหมเนี่ย เออประเก็นก็มีนะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ทดสอบเลยลีดก็ยังไม่ล้างแหละปล่อยไว้งั้น ใส่กันได้ไหมนี่น็อตมันน่าจะเกี่ยวเดียวกันนะ ได้กันพอดีเลย ได้ได้ ใส่น้ำมันด้วย ใส่น้ำมันก็เอาจากตัวนี้นะ ใช่ไหม แต่มันรั่วอยู่ครับตัวนี้แต่ไม่เป็นไร แต่ผมทำแค่ทดลองว่ามัน เกิดปัญหาอะไรขึ้นคาบูก็น้ำมันไม่ล้นเพียงแต่ว่ามันมีซึมสายอยู่นี่ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวนั้นมันก็เร่งได้ เพียงแต่ว่าถ้ามาใส่คันนี้แล้วไอ้เครื่องนี้แล้วมันจะ ติดไหมนะครับ คาบูตัดปัญหาเลยคาบูนะใช้ได้นะครับคาบูตัวนี้ ก็ลองเอามาใส่ตัวนี้ว่ามันจะติดไหมหรือจะมีปัญหาอะไรไหมลีด จะมีปัญหาไหมเนี่ยคันแน่นๆนะ โอเคเอาเติมน้ำมันแล้วทีนะทดลอง น้ำมันผมก็ได้ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสม สองทีเรียบร้อยแล้ว มีแต่ เทเลย เทหน่อยๆหนึ่งก่อนดูเพื่อเกิดถังมันรั่ว นั่นไงว่าแล้ว อะไรรั่วนี่ โอ้สายสายน้ำมันตรงนี้ไม่รัดนี่ เมื่อวานก็มีปัญหาทีหนึ่งแล้วนี่ ที่มันหยดนี่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาสายใหม่ดีกว่า สายนี้อันตรายครับผมบึ้มบั้มมาเลยสวยอีก เดี๋ยว ถอดเปลี่ยนสายใหม่ดีกว่า เอาออกสายนี่ ไม่ดีมันทำให้ผมหลงทาง มันมีสายหนึ่งไอ้สายนี่แต่ว่ามันโดดีแล้วครับ แต่ว่ามัน มันไม่ทนน้ำมันเท่าไหร่มันไม่ทนเบนซินนะแต่ว่ามันมันใช้ได้ ก็เอาสายนี้เลย ได้จากร้านเศษแล้วครับเนี่ยไม่รู้สายอะไร ตอนแรกผมก็ว่าสายน้ำมันนะสายอะไรไม่รู้มันเป็นสายถักด้วย แต่ใส่แล้วก็ได้ครับ กดใส่เลย ดูดอยู่ดีด้วย อันนี้มันเยอะไปไหมมันงอไปแล้วก็ตัดออกไหม ยาวไปไม่ดีครับ อือทำไมล่ะทีนี้ ทำไมมันขาดอย่างนี้ ได้ไหม ก็จะใส่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เอาน้ำมัน น้ำมันมีมันแบบ เออน้ำมันมี ไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วหรือว่าน้ำมันเก่าเนี่ยหรือรั่วเดิมหรือรั่วใหม่เนี่ย เออน่าจะเดิม อ่า เมื่อกี้ก็น้ำมันมีอยู่นะ อ่ะ เรามาเปิดก๊อกเลยนะครับทดสอบทดสอบ สายก็เตรียม เออ ลืมเอาหัวเทียน ลืมเอาหัวเทียนใส่ ลืมไปพันสายหัวเทียน สูตรนี้เลย น่าจะมีผลเท่าไหร่หรอกนะ บ้านๆนี่แหละ ตอนดับเครื่องก็มาขี้เอานี่เอา มันติดอ่าลองดูครับผม มันจะเป็นยังไงอ่ะทดสอบก่อนนะ เครื่องมันติดอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าไม่คาบูมันติดอยู่แล้วไม่ไอคาบูมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเครื่องยังไม่รู้ว่าติดไหม อ่าปิดโชคนะครับ ปิดโชคแล้วก็ ดึงสักหน่อย ที โอ้มันจังหวะเลยอ่ะ จวดดูสิ อืม เป็นไรเนี่ย มันบ่ลงบ่หรือยังไง มันมีอยู่นะ เดี๋ยว ทำไมครับ ไม่ติด ไม่ติด อืม อืม เดี๋ยวผมจะลองเอา เอามืออุดปากคาบูแล้วดึงไปด้วยเนาะ แป๊บนึงนะ ว่ามันจะติดไหมนะเดี๋ยวเอาอันนี้จับไว้ดีกัน หลุดจับ หลุดที่ไหน เดี๋ยวไปนะ ตาดเอามืออุดไปด้วยนะ มันจะมามันจะได้แล้วบัดนี้เอาเอาไหม ตัดดูสิ อ๋ออาการเดียวกันอีกแล้ว เปิด ไอ้ปิดปิดนี้ติด ปิดปิดนี้ไอ้ปิดนี้ติดนะเมื่อกี้นี่เด้อ แต่ถ้าเปิดปิดโชคติดแต่เปิดโชคดับเอาเอาไหม อ้าว อันนี้ปิดโชคนะครับ อ่าเหมือนจะเปิดโชคแล้วเร่งแล้ววูบครับ มันมีส่วนไหนส่วนอื่นที่ มันรั่วไหมหรือหลีดมันมีปัญหาไหมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างผมอาจจะดูนะเดี๋ยว เดี๋ยวลองสตาร์ทแบบนี้ดูก่อนนะว่ามันจะติดไหม แบบเปิดอากาศเนี่ยนะแบบเปิดโชคนะครับผม โชคไม่ได้ปิดเดี๋ยวเปิดไว้เลย ติดอยู่ติดอยู่ ติดแต่เร่งไม่ได้ ติดแต่เร่งแล้ววูบครับ เอ่อแต่ถ้าปิดได้ป่ะเนี่ย ปิดแล้วเร่งได้เด้เมื่อกี้นี่ปิดแล้วเร่งได้เร่งไม่วูบ เหมือนเดิม ปิดแล้วเร่งวูบ เปิดเร่งก็ไม่วูบบางครั้งก็วูบบางครั้งก็ไม่วูบ เชิญช่างช่วยวิเคราะห์หน่อย เปิดนะครับเปิดโชคสตาร์ทติดนะครับเร่งวูบเป็นบางครั้ง วูบครับเร่งได้เป็นบาง เร่งได้เป็นบางจังหวะแล้วก็กดอีกทีก็วูบ อืม น่าจะเกี่ยวกับลีดไหม นะ เดี๋ยวหาลีดใหม่ได้ก็ค่อยมาเปลี่ยนลองดูนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวหาลีด อันใหม่แล้วมาลองเปลี่ยนดูแล้วมันจะ เร่งแล้ววูบไหมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ